ทางหมดทุลักทุเล ผู้ใดโดนรถอย่างนี้วะ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้สันทีว่าลูกสาว ช่วยด้วย โว้ยเป็นระยะแห้ง โว้ยนั่งนะ ตายวะ
โอ้ ดีเด้อ
ค่อยยายพูดลงเลย ผมไม่ได้หรอก
เอ้า <laughs> ยังเนาะ ยังเนาะ
เออ
ยังเนาะ
โอ้ขามเข้าหางมาท่านเดียวหาเธอได้ไหน พ่อเทียบเอาผมไปส่งแนวยาน เอาผมไปส่งแนวยาน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มื้อนี้เฮาก็มาผจญภัยนะครับอยู่ภูอยู่ผา โอ้ยฮอดแล้วครับพี่น้อง เป็นยังไงหนุ่มพี่
ย่าน
สวัสดีครับลุงทาง
สวัสดี
ปาดเป็นไงโซ่เพื่อ คือพาไอ้มา เอเวนเจอร์ให้มื้อนี้
ยานเลย
งานเลย ไป หาหน่อไม้ครับพี่น้อง มื้อนี้เขาก็ มายามพี่น้องนะครับ อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ มาหาหน่อไม้มื้อนี้
ถือเสียมให้น้องนะ
โอเคนี่
นี่ตรงนี้หน่อไม้งามนี่ต้องหาแบบนี้
อ้าเนี่ย ไหน
นี่เด้
อืม
ตัดเอา
คุณนะ นี่ดูพี่แม่ อ้าตัว
น้ำปลาผางนี่แหละ ปลาผางก็ไว้อยู่หัน
กินรถ กินรถ อืม เที่ยวก้อนเข้าไปผู้หน่วยผุ่นนะครับพี่น้อง มาหลอบก่อนเข้าไปผู้หน่วยผุ่นเขา มาผู้อีกหน่วยหนึ่ง เออน้ำไม้น้ำหมอกกว่าพังนี่
แม่น้อยน้ำหมอกเพราะว่ามันมัน ยามนี่คือบ่มีนะไม่ น้ำไม่นั่งดินแล้วยามนี่มันบ่มีแล้วเพราะว่ามัน มันยาวค่ะนะ
อืม
เราก็ต้องหาแบบนี้
หาแหนงแล้วเนาะ
อืม เขาป่าไม่ใช่หนักเลยนะ
เฮ้
เขาป่าแล้วนะ
เขาถึงปะ อืมหุ่นมีจะน้อยยังไงด้วยวะ
อืม อืม
มันจะยอมยังไงเลย ผู้ยุงสูงเลยครับพี่น้อง
เด้อทำไมนั่งดินนะ
ฮะได้ปะ เตรียมมันออกมาพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมมาดี ได้แล้ว
เขาเจ้าเขาในคนนะ
ไป ไปครับพี่น้องไปตามเบิ้งเขาสิได้อิหยังเนี่ยสิพ่อเฮ็ดบ่ นี่เดี๋ยวพัง พังนี่นี่นี่พัง นี่นอนนี่ไหม
นะ
สองนอนพุ่นตอนนี้ เนี่ย
อ๋อ
นี่แหละ
โอ๊ย สาม
สามบ่
สาม
คาดสายตาน้องพังไว้เลยยังไงวะ
โอ้มันแข็งนะจ๊ะ อันนี้ได้เยอะ
อืม
บ่เห็นเลยมันมืด ไอ้จับโผล่มาได้
มาไอ้สีผ้ามา
มันแข็งอยู่
เดี๋ยวผมจะเป็น คนเก็บ ให้ น้องพังก็บ่ค่อยสบายเนาะ
เป็นวัดนะเป็นวัดน้ำลุก
เป็นหวัดนะครับพี่น้อง เป็นหวัดน้ำลูก พี่เป็นไงพี่ พี่ได้พังพัง พี่พี่สองน้อพี่ พัง พี่ สองน้อเลยล่ะ น้องอกบวบเลยพี่ พี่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  พี่พี่พี่ นี่นี่ครับพี่น้อง แหนงหนึ่ง สั้นว่ากับมาน้ำเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ สั้นว่าอยู่ ในบ้านนะครับ
อ่อนว่ะ
อยู่ทางหน้า สวรรค์เนาะแม่นี่นี่พัง นี่ นี่ มีนอหนึ่งนะครับพี่น้อง เออมันยังมี ยังมีให้ได้เก็บนี่นะ นี่นี่นี่แม่เป็นแหนงเป็นแหนงนี่แม่พัง นี่แม่ หนึ่งสอง ก็พ่อ มีให้ได้กินอยู่นะครับ เนี่ย ไอ้พุทธสี่อยู่ใส่ บาสพี่เลยบ่พี่ เนี่ยพังนอนหนึ่ง นี่เลย ขุดบ่ นี่ นี่
อ่ะมีดปาดเอาเวลาเห็นมันจะสบาย
ยุ่งก็หลายหลายครับพี่น้อง แกง ปลาหน่อไม้ไล่ดินี่
สวัสดีครับเนี่ย
ไหน
มาเบิ่งหน่อไม้เฮานะครับ สวัสดีครับ
ไหนหน่อไม้เป็นยังไงอ๋อ
นี่ครับ เขามาเก็บเอาเรื่องคู่เลยได้ครับเนี่ย
ปลา มือ ของแท้วัยรุ่น วัยรุ่นทำมาหากิน ไหม วัยรุ่นไป
ฝากฝากกดติดตามช่องตะเวนน้ำนะครับ
ไป เสื้อผ้ากับว่าใส่กางเกงขายาว
ของแท้ โอ้พ่อพังไม่ได้นอมันเนี่ย
<laughs> ปลาครับลองดูเนาะ
ว่าบ่ได้รู้จักนะวะ
นี่จะนอนเยอะๆ
ไงไงไปมาให้เขาซื้อ
ไป
เนี่ย พี่ก็ได้คือกัน
ไม่
ไหน เออ
น้องใหม่จิ๋ว
หญ้าแดงรวด หญ้าแดงความบังของหญ้าแดงหญ้าแดง
เอาเก็บพุดก็ได้หลายไปนะ ได้หลายเกือบแบ่งแบ่งไม่ให้แดงมันนะเด้อ เจ้าบ่แบ่งข่อยมันแข่งอยู่
<laughs> เฮ้ย
แถวนี้ผู้ใดฮักเอา มีแต่ยอดใหญ่ๆนะ
เดี๋ยวพูดลงไปทางไกลบ่ฮะ ไปไปไปลงมา
ไป ผู้กับสูงคักคักพี่น้อง สั้นดิ่งเลย นี่จะยอดใหญ่ๆเลยคำผางว่า
เออปาดกระทักเขา
<laughs>
ย่างพุดเอาไปแน่เด็กนอนเนี่ยกินบ่พังเลยเหรอเนี่ยเนี่ย
เออ
เพียเพียเพียนอนบอกไง เพียข่อยบ่ยอมเพียได้ยายพุด
มียังไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวพี่น้องมันทาง อุ้ย
เออ ต้นไม้แล้วก็มา เดี๋ยวลงไปก็เห็นแล้วนอนนึง
ไป
เนี่ย
คือผู้อยู่บ้านนาฮีเลยเนาะจังสี่เนาะ นอนนี่บ่เอาหาง บ่
เออยังไง เขาเอิ้นคนรอหาหนุ่ม หาน้องไหน เขาบิดเจ้า เขาสิบ่ย่านเจ้าหรอก ข้างล่างบ่ใครมีกันได้เว้ย นี่ดิก็หายางไก่เห็นเหรอนอนนึง
มึงดูมืออาชีพพี่
ฮะ
ว่ามึงดูหายหนึ่งนอนยังไงมึงดู
หาหน่อยยังไงหาได้แล้วหัน ได้ หาพี่บ่
เอ้ย
เดี๋ยวหาให้เรื่องข้าวเดี๋ยว
คุณเขาลงกอใหญ่ๆคุณเขาลงเทิงหมอมซุ่มคุณ
เอาน้องไม้ไปเก็บอีกก่อน
ให้ไป ถือไปตามติดยายบุตรีด้วย
เดี๋ยวพี่มาเอาเมีย มามามาเอาไหนพี่กัน
ยังได้หลายให้ต้นมานำ
ไอ้ตัวแม่มันนั่งเกียมาเนี่ย มันตำรวจไม่เห็น เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด อย่าพูดอย่าพูด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเห็นหน้าแม่ค้าง
ปอดถั่ว สั้นเลยว่ะผู้เนาะ
ท่านนั่นบ่มีก่อนไม้ท่านมีทางนี้แหละ
เออ ฮะ เจ้าของไปใส่มา ลุน โอ้ยฟังพุ่น ไปครับพี่น้อง ร่วมเดินทางไปน้ำกันผจญภัยนะครับ มีเห็ดเก่าเห็ดแต่ให้ในพ่อเด็ดเห็ดจะดอกอยู่ ไอ้ยังน้ำกุ่น ต้องพางไปนี่แหละครับ ให้เบิ่งน้ำกันว่าน่ะ การขึ้นภูงด้วย คล่องคักขนาด
โอ้ การหาหน่อไม้นี่ผมอยู่ที่
โอ้ <laughs>
ขอหน่อไม้ทั้งนี้คือก็มี
วังเด้อ น้ำก็หลายหลาย ฮะ อะไรพ่อพี่ อู้น้ำนี่พี่ระวังเด้อ
น้ำไหลมาลงมา
เออบ่ ได้พุทธเราจะขึ้นมาไหวอยู่บ่ล่ะ
ย่างบืนผู้สิบ่ไหว
เจ้ามาไหวบ่ เออ
เอาบ่ผางหนีไปทางไหนเอาบาดเท่าไหร่
คนน่ะ เฮ้ย ไป อืดตัว ไป
ไหวไหวบ่ลุงวัด บ่ไหวก็ต้องไหว
เฮ้ย
ยังยังลุงวัด
หมา มันเป็นไร ไรหนูไรเหียนบ่
ยังบาง
อ่า
เอาผมไปส่งบ้านเนี่ย
โอ้ย ที่หาวอยู่ยังขึ้นมา
เออ
หลายแล้วเนี่ย
เนี่ย อีล้วนเดี๋ยว
อุ้ยมาได้กระแจไอ้บุญ
ห่วย ว้า คน ป้าลงไปเลิกๆคนน่ะ ได้ปะ
มันจะแบบนี้นะก่อนมัน
เนี่ยแล้วก็
เอาบ่ผางไห้
ขึ้น
อ้วน
มันจะหน่อยอย่างเงี้ย
นี่แต่นอนยังไงเลยคนในพื้นที่
เอาลุงมันให้นอนนึงเนี่ย
เออ
เมื่อกี้มาจอดรถอยู่มึงไง
ทั้งหมด
พี่พูด มาเด้อพี่เป้าจับเจ้าไปอยู่เป็นหมู่เด้อ
เออ อันนี้พัง
พี่จกดากเด้อ
น้ำ น้ำมันทางกับหลายอยู่ ทำไม
น้องเพียวเลย
เออ
พอดีในช่วงเนี้ย
ออกให้ได้ปะ สวนยางตัวบะตีบเนี่ย
อ้าวสิไปหาทางไหนแล้ววันนี้
เออ เออ
เดี๋ยวไอ้ไปบ้างแต่ ทึ่งปลาทึ่งเนี่ย ปลาทั้งมัน
ไหนล้วน
พุ่นเดี๋ยวไอ้จะไปบ้างปลาทั้งกัน น้ำขี้มาใส่แล้ว เออ
ไปเอาไปขี่เลยไป
มันก็จะขึ้นว่านี่ละอันบ่
มา
ปาด นี่ล่ะ
เอาน้ำใส่ใส่
ฮะ
อ่ะ ยามนี้มันบ่ค่อยน่าเหนียวเนาะ
อืม
เพราะว่ามันเบิดฤดูกาลละ
เอาขี่เบิ่งแคม
อันนี้มันเป็นน้ำไม้น้ำหมอกซื่อๆไปหาเลาะลงเส้นทางไป
เอาฮะไปเบิ่งแคมทางบ่ ไป
ลุ่มคนไม่ค่อยหลาย
ไปเอามอเตอร์ไซค์น่ะเปล่า
ขี่ได้ปะ
ได้ ขี่บ่ได้ ไอ้ขี่ไปเบิ่งข้างใต้ได้อหลวน ลองหาง <laughs> อ้ามีหน่อยใหญ่ๆแคมทาง บ่ต้องเข้าไปหาทางในเด้อนี่แคมทางก็ มีแต่หน่อยใหญ่ๆ หลวน พุ่นน่ะ จำสิกินเนาะพังเนาะ
เนี่ย เอาไปหาแถวป่าแล้วมันมันมืดใช่ไหม
มันมืด นั่นน่ะเอาขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่ละ พุ่นน่ะ อ้าวมีแต่หน่อยใหญ่ๆว่ะ
เว้ย
น้องพังนี่เตรียม อุปกรณ์มาพร้อมเลยนะครับถุงมือ หมวกเกือบบูท ครบเครื่องนะครับ
เดี๋ยวมีมีดปะ
มา เอาสีห้อนก่อนเนาะ ห้อนก่อน
อ๋อเสียดายเสียดายบ้งมันนี่
ได้บอกมันก็กินได้อยู่เนาะ
เอ๊ะ
นี่พี่น้องก็ได้หลายเติบอยู่ อืม กิโลนึงไปตีบไปพุ่นนะครับเพิ่น ไปหาว่าสิมีบ่ว่าซั่นเดี๋ยวเพิ่นสิมาบอกนะครับ เพิ่นขี่รถไถขึ้นภูโอ้บรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้อง พุ่นภูเขาไฟ ภูเขาไฟภูจิ <laughs> เพิ่งเลี้ยวไปไกลถึงจะเห็นนะครับ แถวนี้จะเป็นภูนะครับเป็นภูพานน้อย เทือกเขาภูพานนะครับ ไปฮอดจังหวัดสกลนครพุ่นละเทือกเขาภูพานนี่ แถวนี้เพิ่นก็ บ่ได้ปลูกยางนะครับได้ปีนึงเนี่ย ปลูกยาง ยางพารา จังว่ายางใหญ่ก็สิบ่มีหรอกครับหญ้า ผมปลูกก่อนมันก็ได้กรีดแล้ว นะครับมันก็เฮ็ด ฮ้อนเอาไหม
เห็นปะทำไมน้ำหมอกมันอ่อนเลย
อืม
เราก็จะห้องแต่ยอดมันครับเพราะว่าเราจะได้หลายนะ
อืม
เราเห็ดไปชิ้นเต็มถุงไว้เพื่อให้ชิเลาะลง
อืมนี่ครับ ความชำนาญนะครับ ในการหาหน่อไม้นะครับพี่น้อง บางๆหาตั้งแต่น้อย ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับการหาหน่อไม้ ยังว่าเอาจังใดก็ ยังบ่ สันทัดนะครับเรื่องนี้ การหาหน่อไม้หน่อมีก็ต้องยกให้น้องพังละ ในรน ยังได้
โอ้มัน
ก่อน เอาก็หาไปริมทางก็ได้นี่
พุ่นเดี๋ยวไอ้เตี๋ยวขึ้นไปเบื้องดันฟากมัน
อืม
ดัน
เพราะว่าหาน้ำทางเขาได้หลายกว่ามีแต่นอนใหญ่ๆอยู่นะเพราะว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ หาน้ำแคมทางไปนี่ <laughs> นอนใหญ่ๆอ่ะ
เข้าป่าแล้วมัน ดินมันบ่ค่อยซุ่มแหม
พุ่นมาแล้ว
คนน่ะ
ปวดรถไถ
เออ รถไถมาแล้วเอาก็จะขี่ มอเตอร์ไซค์เลาะไปน้ำทางก็ได้นี่ มอเตอร์ไซค์เนี่ยมัน พาเคียงไหมนะครับกี่ล้นเนี่ย กี่ล้นรถซิ่งเนี่ย
หา
เบิดเบิดเท่าไหร่ก็
ฮะ
เบิดเท่าไหร่ค่าเครื่องเนี่ย
เบิดสามพันกว่าบาท
อ่าแบบสามพันนะครับ
เหลือสี่พันร้อย
อ่านาแรง หากระแตวะเฮา
หาเรื่องหากระแตเลย
โอ้
หาเรื่อง
นาแรงนี่พี่น้องมัน ธรรมชาติยังมีอยู่นะครับ นี่กระแตมีเห็นอยู่ก็พอ
นี่รอบรอบประมาณกับเด็กหน่อยไอ้วัดมันยังงูอยู่นี่เลย
ได้กินอยู่ นั่น
มาป้องมาหาเจ้าของบอก เด็กก็จะโดดออกเลยตื่น
เออ
อยู่เนี่ย
หนูยังกะหลายอยู่เนาะกิโลเนาะ
ไหลขึ้นไหนย่ำย่ำกัน
พวก เพิงมิ่มก็
ไหลนะ
มีพอได้กินอยู่นะครับพี่น้องก็หลายอยู่ ป่าเพิ่นยังมีอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ อยู่อำเภอนากลางครับตำบลดงสวรรค์ฮะ
อันนี้เปลี่ยนสเตอร์มาใหม่ได้มา เปลี่ยนสเตอร์มาใหม่
โอ้โหนะ
กับเครื่องเตอร์
โอ้ย จะได้สิ่งล่องคู่แล้วบัดนี้
ตัวนี้ก็เปลี่ยนไหมนี่ส
เออเปลี่ยนมาอีกคุณนะ
เตอร์ตัวนี้ อืมสเตอร์ไหนเปลี่ยนไหมก็เตอร์
ของแท้นะครับ มากันมานำ คนนะ <laughs>